เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ชีวิตก็เหมือน เรือนี่แหละ เป็นนาวาชีวิต ล่องลอยไปเรื่อยๆ สำคัญที่สุดก็คือ หางเสือของเรือ การชักใบเรือ ให้สู่ทิศทางลม ลมคลื่น จะส่งผล ให้เรือเข้าถึงฝั่งได้ เป็นแบตเตอรี่ของชีวิต ทำให้เราได้มั่นใจว่า มีพลัง ข้อสำคัญที่สุด คนถือใบเรือชักใบเรือจะต้องรู้ทิศทางลม คลื่นมาทิศทางไหน ลมมาทิศทางใด จะต้องชัดเจน เชี่ยวชาญ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ บางครั้งเราก็ถูก กระแสลมพัด บางครั้งเราก็ถูกกระแสคลื่น น้ำทะเล พัด ตกป๋อมแปม ลงไปจากเรือหรือเรือล่ม เรืออับปางก็มี เราทุกคน มีโอกาสที่จะผิดพลาดในชีวิต แต่ก็แก้ไขได้ เราทุกคนมีโอกาสที่จะ ล้มเหลว แต่ไม่ล้มเลิก เราทุกคนมีโอกาสที่จะ พลาด พลั้ง ผิด เผลอ และก็ล้มเหลวในชีวิต แต่ก็เริ่มต้นได้ เราเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความหวัง ความทรงจำ และ แรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นที่ใดที่นั่นจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ให้เราก้าวเดินต่อไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิต ของเราทุกคนถูกกำหนด ด้วย ใจที่มีพลังเสมอ อย่าหมดกำลังใจไม่ว่าเราจะสูญเสียอะไรไป ถ้าชีวิตยังอยู่ เราสามารถหาได้ใหม่ทุกอย่าง ขอเจริญพร